เอาหมดช่อไปเลย ยายเบิ่งนี่ยาย ป๊าด พี่น้อง คือแบบสุดมากเลยนะคะทุกคนจ้ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อายพาพี่น้องเข้าป่าอีกหนึ่งวันนะคะทุกคน ที่นี่เป็นป่าใหม่นะคะ พอมาฮอดแคมป์ปุ๊บ อายบอกกับพ่อใหญ่ว่า พาอายไปย่างป่าแน่ พ่อใหญ่บอกว่าโอเคได้เลย ก็เลยพากันเลาะหาป่านะคะ เดินเข้ามาไม่ถึง 10 นาที ก็เห็นเห็ดกลุ่มนี้เลยนะคะทุกคนจ๋า เห็ดตรงนี้ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด คือแบบว่าเพิ่นเพิ่งออกนี่ละ หรืออาจสิเป็นแบบว่าขาดฝนหรือว่าจั่งใด อายก็บ่รู้เด้ แต่พอเห็นเห็ดอายก็ชื่นใจนะคะ เพราะว่าเนาะ ผู้ใดที่เป็นคอเห็ดสิเข้าใจว่าการหาเห็ดเพื่อที่สิพ้อแต่ละดอกนี่ค่อนข้างที่จะยากนะคะ ด้วยความที่อายเนี่ยบ่แม่นคนพื้นที่ เพื่อจะเจอ โอ้ย พี่น้องจ๋า ค่อนข้างที่จะทรมานใจซะเหลือเกินนะคะ พอมาป่านี่คือว่าเทวดาเพิ่นเห็นใจอายนี่ล่ะนะคะ เพิ่นก็เลยให้พ้อเลย ย่าง 10 นาทีพ้อเลยจ้ะ อันนี้อายเข้ามาผู้เดียวเด้อจ้ะ พ่อใหญ่เพิ่นถ่าอยู่รถนะคะ ที่มาพากย์นี่คือหยังฮู้บ่ มันบ่มีหยังเด้อจ้ะ ชีวิตของอายนี่ ถ้าเสียบไมค์ก็บ่ได้เปิด ถ้าเปิดก็บ่ได้เสียบไมค์ อันนี้ก็คือเสียบผิดข้างจ้ะ ก็เลยต้องมาพากย์ แล้วบัดนี้เจ้าของพากย์ก็กระตุกกระติกไปเต็กหั้นนะพี่น้อง พอทีนี้ก็เอามาตัดขาเนาะจ้ะเนาะ มีดนี่ก็เอาออกมาใส่เบิ่ง มีนานแล้วแต่ว่าบ่มักมีดตัดแบบนี้จ้ะ เพราะว่ามันหนาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ถนัด อายมีมีดกีวี อายมาจากประเทศไทยพุ้นเด้อหั้นนะ คนนั่น คนว่าซ่านแนวปัดนั้น พ่อใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดให้อายนะจ้ะ เล่มนั้น แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามา แล้วก็วันนี้ก็เอาตะกร้าใบใหม่มานะจ๊ะ ค่อนข้างที่จะหมาน ใบสีแดง ไม่ได้เอามาวันนี้เนาะ พอมาเจอกลุ่มแรกก็ชื่นใจอยู่นะ ได้เป็น 10 ดอกอยู่เด้อยาย ก็อวบอยู่ได้กลุ่มนี้ค่ะ พออายย่างอีกจักหน่อย อายเห็นเหลืองๆ แรกๆ อายคิดว่าใบไม้บ่น้อ ว่าสิย่างเข้าไป เห็นกลุ่มที่สอง บ่ได้หลายดอกจ้ะ ประมาณเจ็ดแปดดอก แต่ว่าเพื่อที่สิเห็นแต่ละเทื่อหัวใจอายก็กระชุ่มกระชวยได้เนาะ ด้วยความที่มันสิค่ำเลยจ้ะ อายมาก็ 6 โมงกว่าแล้ว อายก็เลยขออนุญาตบ่ตัดขาเนาะ เอาไปตัดอยู่เฮือนเอาเถาะ นี่แหละจ้ะ ก็ค่อนข้างที่จะอวบอิ่มนะคะ อายคิดว่าเพิ่นได้น้ำหรือเปล่า อายก็บ่รู้นะ มื้อนี้ออกมาจากแคมป์ก็ประมาณ 6 โมงกว่าๆ นะคะ แล้วก็ป่านี่นะ ออกมาจากแคมป์ก็ 14 กิโล ก็บ่ไกลปานใดนะคะ แต่ว่าถือว่าสำเร็จนะคะ มาป่าวันแรกก็ได้เห็ดเลยเนาะ นั่นแหละค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง พอมาป่าใหม่ๆ แบบนี้ อายบ่กล้าเข้าไปลึก อายย้านหลง อายก็เลยเลาะตามทางไปเรื่อยๆหั้นนะ ก็พอได้เห็น อายคิดว่ามื้ออื่นนี่อายสิเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมานำ มันก็คงสิบ่เฮ็ดให้อายย้านแบบนี้ ก็สามารถที่จะเดินเข้าไปข้างในได้ อายก็จะเปิด GPS เข้าไปนะคะ แต่อันนี้คืออายบอกกับป๋าว่า อายก็มาค่ำ อายแนมเบิ่งพระอาทิตย์ จักมันสิตกทางใดประมาณนี้นะ ก็เลยบ่กล้าเข้าลึกปานใด พ่อใหญ่ก็เลยถามว่า โอเค งั้นเธอก็ย่างรอบทางนี้ไปแล้วกันเด้อ ฉันก็ย้านเธอหลงแล้วกัน ฉันก็ย้าน โอ้ย ข้อยก็พากย์กระตุกกระติก กราบขออภัยหลายๆ ฉันก็ย้านเธอหลงคือกัน อายเลยบอกกับป๋าว่า โอเค ถ้าสมมุติว่าฉันย่างไป 30-40 นาที ฉันยังบ่ออกมา เธอบีบแตรเด้อ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์เนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วพากันเป่าหมากหวีดได้ ปีนี้หมากหวีดจักเหี่ยไปไส นกหวีดหั้นนะ นั่นละเบอพี่น้อง เดินมาอีกจักหน่อย เห็นเหลืองๆ ที่ใดสะดุดตาจักทุกเทื่อ โอ้ย พี่น้อง ข้อยพากย์ไปเลยเด้อ ข้อยบ่ตัดจ้ะ เพราะว่าข้อยบ่แม่นนักพากย์ ข้อยก็เลยพากย์กระตุกกระติกไปนี่ แล้วแต่เธอ แล้วแต่เธอ ข้อยเอาถุงมือออกมาใส่ได้ เป็นถุงมือที่ข้อยไปตักบลูเบอร์รี่เนาะ ข้อยอยากถิ่มแต่ข้อยเสียดายพี่น้องจ๋า คู่มื้อนี่ อิหยังเซฟได้ก็เซฟเนาะ ดอกนี้อวบเด้อ อวบคือคนเก็บนี่ ส่วนดอกใดน้อยๆ ข้อยก็ขอถิ่มไว้ก่อนเด้อ อาจสิบ่ได้มาเบิ่งอีกดอก เพราะว่าข้อยอยู่นี่แค่ 4 วันนะคะ แล้วเจ้าสิไปไส ข้อยก็ไปเรื่อยๆ นะคะ เป้าหมายคือลูสวีกา แต่พ่อใหญ่เพิ่นบอกกับอายว่าจั่งใดฮู้บ่ ปีนี้อาจสิได้ไปนอร์เวย์ เพราะว่า แต่ก็ยังไม่รู้นะคะ ถ้าพ่อใหญ่บ่เมื่อยก็อาจสิไปนอร์เวย์ด้วยเนาะ อายก็ไม่เคยไปนอร์เวย์นะคะทุกคน ไปหาเห็ดอยู่พุ้นคงสิดีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอายก็ติดตามช่องของน้องตีอะนะ เพิ่นก็ไปหาเห็ดคู่มื้อคู่เว็นก็เป็นตาม่วนได้ ถ้าไปทางนั้นอายก็อยากไปพ้อเพิ่นอยู่ อยากไปหาเพิ่นอยู่เนาะ มิตรภาพทางออนไลน์ อายก็อยากไปเฮ็ดความรู้จัก ไปทักทาย ซั้นได้ไปดอกว่าก็ยังบ่รู้เนาะค่ะเนาะ ส่วนดอกแบบนี้ มื้อนี้ก็อยากเลือกแหน่ได้เพิ่นได้ เพราะว่าหยังฮู้บ่ อายคิดว่าอายอยากปล่อยให้เพิ่นใหญ่กว่านี้อะนะ เพราะว่าอายมีความรู้สึกว่าอายมีเซนส์ว่าอายสิหมาน อายก็เลยปล่อยดอกน้อยไว้เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะ สำหรับคนที่มักหาเห็ด พอได้เจอแบบนี้ก็มีแฮงเด้พี่น้อง คนที่เป็นสายเห็ดเท่านั้นที่จะเข้าใจว่าเห็ดแต่ละดอกมันมีแบบว่ามันเฮ็ดให้เรามีกำลังใจปานใดเนาะค่ะ เดินไปอีกประมาณสามสี่ก้าว ข้อยก็พ้ออีกแล้วยายนะคะ มื้อนี้ข้อยมาแบบหมานๆ เลยนะคะ ทุกอย่างคืออุปสรรคของข้อยอีหลี มื้อใดข้อยเห็นเห็ดข้อยก็บ่ได้เปิดไมค์ มื้อใดข้อยเปิดไมค์ข้อยก็บ่ได้เห็นเห็ด ถ้าถามว่าเป็นหยังเจ้าคือบ่ตรวจสอบก่อน เพราะข้อยก็คิดว่าข้อยโปในการเปิดไมค์คือกันแหละ
อีกแล้ว เมื่อกี้นี่
ดุ
ลืมเปิดไมค์ บ่แม่นลืมเปิดดอก <laughs> เสียบไมค์ผิดข้าง เอา บ่แม่นซ้ำ โอ้ยเนาะ เวลาเสียบไมค์ได้ก็เห็นเป็นใบหมอกใบไม้ไป คนละเมื่อยนำไมค์ของอายนี่ บ่ลืมเปิดกับเสียบผิดข้างจ้ะ เว้าบาบบาบบาบอยู่ผู้เดียวเด้อเมื่อกี้ยายข้อยค่ะ ไกลๆ จากนี้ เห็นดอกหนึ่งนะคะ ย่างไปเบิ่งใกล้ๆ ถ้าจะมีกี่ดอก ดอกเดียวอีหลียาย เป็นไปได้ ที่บ่มีหมู่ แถมให้อีกดอกนี่ ตรงเมื่อกี้นี่ที่ดอกน้อยๆ อ้ายบ่เอา เพราะว่าเอาไว้ให้เพิ่นใหญ่เนาะ อันนี้ก็พอได้อยู่นะ แค่นี้เหรอแก มีอีกไหม เบิ่งความสีเหลืองของใบไม้ ตกใจได้ตลอด ป๊าด พี่น้อง โอ้ ตาย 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 ข้อยคือมาหมานแท้ยาย ป่าแรกเด้อนี่เด้อ ขอรอลุ้นไปเรื่อยๆ นะคะ วันแรก ยังแบบขนาดนี้เนาะ เอาไปตัดขาที่บ้านเด้อ เพราะว่า 6 โมงแล้ว ย่างตามทางได้นี่ได้ เพราะว่าบ่กล้าเข้าลึก มันเป็นป่าแรก ถ้าป่าแรกมันนี่ อ้ายสิบ่ค่อยชิน อ้ายสิย่างเลาะกับทางเลียบไปเนาะ อยากให้มันชินต้องไปแบบหลายๆ รอบ มันจั่งชินกันย่างป่าของอ้ายได้ ถ้าย่างแบบเทื่อเดียวเทื่อแรกมันนี่ก็บ่กล้าเข้าลึกเด้อ โอ้ย ยุงไหม โพดโพอีหลี สเปรย์เจ้าฉีดไปโลด ฉีดหมดรถ 10 ล้อมันก็บ่เซากัดเจ้า โพดอีหลี ไคแต่มันบ่มีเห็บที่บินนะ บ่ซั้นละเจ้า คัก อันนี้คือเขาเจ้าขาดน้ำมาแล้วหลายซีซั่นนะจ๊ะ เนี่ยจะเกิดราอยู่แล้ว พอมันได้น้ำอีกก็ฟื้นอีกนะคะ เห็ดเขาเจ้าแบบมาราธอนดี ดูสิ โน่น ฮอดพู้นนะคะ เราก็เอาแค่ดอกที่เราเอาได้เด้อ หลอดเนาะ เพิ่นเพิ่งได้น้ำ อันนี้อายเอาไว้เด้อจ้ะเด้อ เอาแค่แบบ อันใดเอาได้เนาะ เพราะว่าเฮาคือเลือกได้เฮาก็เลือกแน่เนาะ อันใดแบบมื้อใดบ่ได้เฮาก็จั่งว่ากัน เบิ่งในกล้องอาจสิคือว่าใหญ่เด้อจ้ะ แต่อีหลีมันคือมันน้อยเด้อ เสียงยุงโพดบ่เจ้าว่า เบิ่งนี่ ลอดลอดแหม เอาเข้าไปกลางขมับเลยบัดนี้เจ้า ให้เลือกเอาเลยจ้ะตรงนี้ พี่น้องเบิ่งคือใหญ่เนาะในกล้อง แต่มันบ่ได้ใหญ่เด้อ ป๊าด บ่ได้น้ำ จักกุ่มเองนี่สิเต็มตะกร้าแล้วนะ เห็ดคืนชีวิต เหี่ยวแฮง แป๊บเดียวนึง ไปเดินอีกจักหน่อย เลาะทางนี่ล่ะ คืองาม ขายาวพร้อมเลยนี่ แกงต้องแกงใส่ปลาแดกเห็ดอันนี้นะ สวยเนาะ ทุ่มครึ่งได้นี่ เดี๋ยวอายสิย่างเลาะทางแบบนี้ไปเอา เพราะว่าถ้ามันค่ำแล้วเฮาบ่ฮู้จักตะเว็นตกตะเว็นขึ้น มันค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพาพี่น้องมาใหม่ เรารู้จักป่าแล้ว ก็โอเค นี่ไง เจอแล้ว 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 นี่ อายเดินเข้ามา นี่รถป๋าจอด เจอแล้วค่ะทุกคน ตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอเห็ด นี่ นี่ ว้าว เอาไปตัดที่บ้านนะคะ มาค่ำก็แบบนี้แหละจ้ะ ป้ากะ อ้ายบอกว่าอ้ายบ่ไป บอกไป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  ฉันพาไป ไปเลาะเบิ่ง เผื่อมีเห็ด เพราะว่ามีอีหลี ป่านี่ หาบ่ยาก คืออยู่มาเลสตงสเต็ตเลยพี่น้องเอ้ย เข้าแป๊บเดียวก็พ้อ นี่สิหาง่ายอยู่ เพราะว่าป่ามันโล้น พุ้นเด้ พุ้น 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 ใช่ไหมทุกคน ป๊าดติโท โอ้โห ใช่จริงด้วยอ่ะ ตามเห็ดแล้วมันก็สิลง อวบอยู่นะ อันนี้เอาไว้เนาะ อ่างพ่อใหญ่ ฉันเห็นเห็ดเยอะมากเลยว่ะ ถ้าแบบว่าอันน้อยแต่ว่าขาใหญ่แบบนี้มันก็พอเอา แต่เมื่อกี้นี่คือมันขามันลีบ อ้ายก็เลยบ่เอา ไปต่อ จักพรรษาแล้วนี่ สงสัยได้เอาเครื่องอันนี้ออกมาแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ เครื่องเนี่ย โอ้ย มดอันนี้กัดเจ็บเจ็บ เครื่อง โอ้ย คิดบ่ออก เครื่องตากแห้งเห็ด เพราะว่ากินก็บ่หลายดอกพี่น้องจ้ะ สองสามเทื่อแค่นั้นแหละ ก็จะตาก ปาติโท เห็ดผลึกพล่ำเด้อ ยายเอ้ย ย่างบ่ฮอดเฮาจักนาทีเองนี่ อึ๊บ เอ้ย ดูสิ ทุกคนจ๋า เห็นกลุ่มนั้นบ่ ปาด ปาด โอ้ ฮอดผู้ ผู้ นี่ ฮอดผู้ อันนี้คือแค่เข้ามา สิออกอีหลีเด้นี่ ออกแล้วจ้ะ ค่ำแล้ว อันตรายย่างป่าค่ำๆ ป่าบ่เคยย่างพร้อม ลงมามันบ่คุ้มเลยเนาะยาย อันนี้น้อยเฮาก็บ่เอาเด้อ เอาตัวแบบพอเอาได้ ปาด มันน้อย มันน้อย เก็บไว้ พ่อใหญ่บีบแตรแล้วอ้ายบอกว่าให้บีบแตรทุก 15 นาที เบิ่งนี่ ป๊าด สวยสวยสวย เอาหมดช่อไปเลย ยายเบิ่งนี่ยาย ป๊าด ข้อยก็มาโชคดีแท้ ถนนเลยไหม อือหือ อวบมาก อือหือ โอ้โห ดูสิทุกคน ป๊าด อ้ายได้หลายแล้วเด้อ อ้ายสิออกเลยเด้อจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นอ้ายพามาใหม่เด้อ มื้อนี้อ้ายก็บ่ได้ตัดขาเห็ดอีหยังเลยแหละ เบิ่งนี่ นะคะ บ่ได้ตัดขาเห็ดอีหยังเลย เห็ดเยอะมาก เดี๋ยวพามาใหม่ ให้หัวป่าแล้วอ้ายเมือก่อนเด้อ ย่างไปหารถก่อน พี่น้องจ๋า เบิ่งนี่ Come here ปะ อ้ายเข้าไปแค่ 10 minutes เนาะ 15 เหรอ
Yeah.
เบิ่งนี่ โอ้โห เห็ดแหม คือแบบสุดมากเลยนะคะทุกคนจ้ะ เบิ่งนี่ ยังบ่ได้ตัดขาเด้อจ้ะ เดี๋ยวเอามาตัดอยู่เฮือนเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะค่ำนะคะ เดี๋ยวมื้อใดจั่งพาพี่น้องมาลุยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้อ้ายคิดว่าเจอกันกับอ้ายคลิปต่อไปนะคะ อ้ายขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย